งั้นนะ หาเหมือนเหมือนนักการเมืองทุกวันเนี้ย หาแต่หาเสียงเนี่ยเวลาหาเสียงนี่จะพูดแต่เรื่องดีๆนะ เรื่องดีๆนะแต่เวลาเข้าจริงๆพอได้เป็นนักการเมืองเป็นรัฐบาลเป็นอะไรแล้วเนี่ย มันก็ ทำเมืองให้เป็นนรก นะเหมือนเดิมแหละ นะเข้าใจไหม นี่เป็นการเปรียบเทียบเรื่องการเมือง นะ เอาอีกเรื่องไหม อีกเรื่องในบทนานนิทานเยอะ
อ๋อดีครับท่าน
เรื่อง โตเข้าใจไหมเล่าไปเมื่อกี้เนี่ย
เข้าใจครับท่าน
เออ
เออก็
เจ้าค่ะเป็นสุข
อืม
ตอนนี้ป้ายหาเสียงเยอะมากครับท่าน
ลิกะเจ้าค่ะ
อืม
บางทีขับรถผ่านไปเอ๊ะเขาจะทำได้เหรอมันเนี่ยสวรรค์ที่ท่านว่า
<laughs> เวลาหาเสียงเนี่ย เวลาหาเสียงนี่พูดแต่เรื่องดีๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม พูดว่าจะทำโน่นจะทำนี่เป็นตุเป็นตาหรือไม่ได้คิดถึงเลยว่าเออจะเอาเงินที่ไหนมาแจกอ่ะ นะเจ้าไปกู้หนี้กู้ให้ประเทศเป็นหนี้อีกหรือเปล่า
ใช่ครับ
เอาไปพอเป็นรัฐบาลเป็นอะไรก็จริงแล้วก็ทำไม่ได้อย่างที่ ที่ที่หาเสียงนะ มันจะเป็นงั้นแล้วทำให้ประชาชนก็ตกนรกอยู่อย่างเก่า
ครับ
อันนี้เป็นต้น อ้าวแถมอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
เขาบอกคนไปตกนรกกันเยอะ นะ เพราะนรกกับสวรรค์จริงๆเนี่ยมันห่างกันนิดเดียว แต่การไปมาหาสู่เนี่ยมันลำบาก อ่าเพราะมันมีเหวลึกขวางกั้นอยู่ นะ ด้วยเหตุนี้ ทางพวกเทวดากับ เหล่ายมทูตก็เลยประชุมกัน ตกลงกันว่า จะร่วมมือกันสร้างสะพาน ข้ามเหวให้มันเชื่อมต่อกันจะได้เดินทางไปมาหาสู่กันสะดวก นะ โดยตกลงกันว่า จะแบ่งงานสร้าง กันโดยต่างฝ่ายต่างสร้าง สะพานเนี่ยมาจาก แต่ละฝั่งของตนให้มันบรรจบกันตรงกลางเหว แล้วก็ให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือนนะ คือทางสวรรค์ก็สร้างมาจากสวรรค์ นะ ให้มาถึงครึ่งเหว ทางนรกก็สร้างจากทางนรกไปให้มันไปบรรจบกัน นะ หลังจากตกลงกันเสร็จ ต่างฝ่ายต้องก็กลับไปดำเนินการก่อสร้าง นะ ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้น ก็มีสะพาน โผล่มาอยู่กึ่งกลางฝั่งนรก นะ เพื่อรอเชื่อมต่อกับฝั่งสวรรค์นรกสร้างเสร็จแล้วเพียงแค่วันเดียวนะ สร้างเสร็จละ ไปอยู่กึ่งกลางเหวไปอยู่ได้ไงกึ่งกลางเหวนะ เวลาผ่านไป จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี ก็ไม่มีวี่แววว่าสะพาน สะพานที่จะโผล่มาจากทางสวรรค์ นะ จากทางฝั่งของพวกเทวดานะ พญายมก็เลยบอกนี่สุวรรณนะ สุวรรณสุวรรณนะนะ เจ้าช่วยต่อวิดีโอคอมนะเจ้าช่วยต่อวิดีโอคอลไปหาไอ้หัวหน้าเทวดาให้ข้าหน่อย ดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะ สุวรรณก็เลยหยิบ iPhone สิบ เป็นไง iPhone สิบ ทันสมัยจังเลยนะนรกเนี่ยนะ ขึ้นมาต่อสายถึงหัวหน้าเทวดา นะ พญายม ท่านเป็นหัวหน้า พญายมก็พูดกับพวกเทวดานะท่านเป็นหัวหน้าฝั่งเทวดาทางสวรรค์ใช่ไหม ที่เราตกลงกันว่าจะสร้างสะพาน ข้ามเหวมาคนละครึ่งเนี่ยเพื่อจะได้มาเชื่อมต่อกันเนี่ย เราสร้างเสร็จก่อนกำหนดอีก ทางพวกท่านน่ะ ร่วงมาเป็นเดือนเป็นปีแล้วเนี่ย ที่เราตกลงกันไว้เนี่ย ไม่เห็นทำมาเลยป่านนี้แล้วยังไม่ได้ทำเลย นะ เออ พวกเจ้าจะเบี้ยวพวกเราใช่ไหม อ่ายมทูตก็เลยไปเตือนเทวดาเนาะ หัวหน้าเทวดาบอกว่าไงรู้ไหม ข้าแต่ท่านพญายม พวกข้าไม่คิดจะเบี้ยวท่านหรอก ท่านเห็นใจพวกเราหน่อย เพราะว่าตอนเนี้ยอย่าว่าแต่จะเริ่มก่อสร้างเลย คนรับเหมาก็ยังหาไม่ได้เลย พญายมก็สงสัยว่าอ้าว เพราะอะไรล่ะทำไมถึงไม่มี ผู้รับเหมาไม่มี คนเซ็นอะไรอนุมัติอะไรต่ออะไรเลยอ่ะ หัวหน้าเทวดาก็บอกว่า ท่านก็รู้นี่นะว่าไอ้พวกรับประกวดราคา ผู้รับเหมาก่อสร้างวิศวกรคุมงานคนเซ็นรับงานอะไรต่างๆพวกเนี้ย มันอยู่ในนรกทางนั้นน่ะไม่ดีเพียงที่เทวดา สรุปก็คือ พวกที่เป็นอะไรรับเหมาก่อสร้าง เซ็นอนุมัติอะไรพวกมันโกงกินกันทั้งนั้นแหละ มีเปอร์เซ็นต์มีอะไรนะพวกนี้ตายไปก็ไปตกนรกจึงอยู่ในนรกกันเยอะไง มันซึ่งสะพานสร้างสะพาน จากนรกขึ้นมาได้เร็ว นะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอุปมาเหมือนกันนะโอ้โหมันเป็นเพราะอย่างนี้นี่เอง นะอ่ะจบ เรื่องที่สองผ่านไป อ่ะมีใครจะสรุปคิดว่าไงบ้าง ฟังสองเรื่องนี้ละ
ฟังแล้วก็คือ น่ากลัวเนาะหมายถึงถ้าเกิด
อืม
ถ้าเกิดเราไม่ทำความดีหรือว่าเราไม่เร่งรีบในการ
<laughs> เออ
ประพฤติปฏิบัติความดีเนี่ย
อืม
คือน่ากลัว <chuckles> ในอนาคตข้างหน้านะ
น่ากลัว เออ
ค่ะ
ไปเป็นนักการเมืองแล้วเอาแต่โกงแต่กินเนี่ยแล้วตกนรกกันไม่รู้เรื่องอะเนาะ เออ
ใช่ค่ะใช่เจ้าค่ะ
<laughs>
ฟังแล้วคือเรา
เออ
กลัวกลัวในการกระทำความชั่ว
ใช่เพราะพวกเราเลยระวังแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยได้ไปเป็นนักการเมืองกันบ้างอะเนี่ย
เอ่อโยมขอโอกาสค่ะ
เชิญ
กราบนมัสการท่านธรรมะสูงสุดค่ะด้วยความเคารพเจริญธรรมญาติธรรมทุกท่านค่ะ เอ่อ โยมเอ่อฟังแล้วเนี่ยเห็นว่าที่ว่าศีลนะเป็นกรอบ
อืม
เอ่ออย่าทำแบบเป็นกฎนะคะเพราะว่ามันจะกดดันนี่เอ่อ การปฏิบัติธรรมเนี่ยจะต้องมีศีลตลอดเวลาเราถึงจะสามารถที่จะบรรลุได้แล้วก็เอ่อจิตจะได้ไม่ตกอะค่ะ
อืม
โยมคิดเอ่อเป็นประมาณนี้อะค่ะ แล้วก็ อืม การเพ่งโทษตนนี่ดีกว่าเพ่งโทษผู้อื่น เช้านี้โยมก็ได้รับเอ่อภาษามาจากพ่อบ้านเอ่อโยมติดสติกเกอร์บนกล่องขนมอะค่ะ
อืม
ติดเบี้ยวไปหน่อยนึงพ่อบ้านนี่ก็แบบเอ่อพูดงำงำงำกับลูกสาวอยู่ในห้องโยมก็ได้ยินอยู่นอกห้องโยมก็เข้าไปถามว่าเป็นยังไง
อืม
เออเขาบอกว่าเนี่ยติดเบี้ยวไม่สวยเลยต้องติดอย่างนี้อย่างนี้โยมก็บอกว่าอืม ได้เดี๋ยวเราเราติดใหม่ก็คือจบที่ตัวเอง
อืม
จบที่ตัวเองค่ะไม่พูดไม่อะไรเลยแล้วก็ก็โอเคพยักหน้าแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าก็ต้องระมัดระวังให้มากขึ้นค่ะ
เออ อืม อืม เออก็เตือนกันดี
ก็จะเป็นประมาณนี้
อ่า
ก็คือจบที่ตัวเองอะค่ะท่าน
เออใช้ได้ใช้ได้
ถ้า เรา ค่ะ
อืม ดีละ
ก็ก็ต้องจะเพียรทำแล้วก็เพียรลดลดกิเลสของเรา
อืมอืม
เราจะไม่ไปมุ่งเอ่อบอกคนอื่นนะคะมองที่ตัวเราเองเท่านั้นก็แก้ไขเราไป
อืม จ้าถูกต้อง ดีดีมากแล้วปัญหาความวุ่นวายมันก็จะไม่เกิดขึ้นด้วยใช่ไหม ถ้ารู้จักยอมซะอ่ารู้จักยอมรับความจริงก็เราผิดอะผิดก็แก้ไข อ่าไม่ใช่ผิดแล้วยังมีมานะอัตตาไปทะเลาะกันอีกอะไรเงี้ย มันก็ไม่จบแล้วมันก็เกิดความวุ่นวายเกิดความไม่ผาสุก เนี่ยธรรมะง่ายๆเลยนะที่เห็นเออ อ่ะดี ดีมีขอบ
ขอโอกาสเจ้าค่ะท่าน
ขอบใจมากที่ ที่คุยกันบ้างเอาเชิญ ใครเนี่ย
เอ่อขอโอกาสปรารภ
เจ็บครับ
ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ที่ท่านบอกว่า
อืม
อะไรอะไรก็นำมาพิจารณาธรรมได้ทั้งนั้น
อ่า
ทั้งความผิดหวังและสมหวัง
อ่า
ทั้งสิ่งที่เราชื่นชอบและสิ่งที่เราคิดว่าไม่ชอบ
อืม
มันมีลักษณะเหมือนกันคือมีความเปลี่ยนแปลงในทุกสรรพสิ่ง
อืม
เอ่อ ความชอบหรือไม่ชอบต่อสิ่งนั้นย่อมลดลงใจจะเป็นกลางมากขึ้น
อืม
อันนี้
อืม
เอ่อ แอนเองก็เคย สังเกตในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงของแต่ละอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตอย่างเช่นว่าวันนี้คนคนนี้พูดไม่ดีกับเราหรือคนคนนี้แสดงปฏิกิริยาไม่ดีกับเราแต่เมื่อเรานิ่งเฉยเสียหรือไม่ถือโทษโกรธเคืองในปฏิกิริยาที่ท่านแสดงออกมากลับกลายเป็นว่าพอวันต่อมาไม่กี่วันต่อมาท่านมีปฏิกิริยาที่ดีขึ้นกับเราก็มีมันเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะคะ
อืม อืม เออ เออ
ตรงตรงเนี้ย
อืม
ก็เป็นเรื่องจริงเนาะมันไม่มีอะไรที่เราจะต้องไปยึดเลยนะคะความ
ใช่ อืมอืม
อารมณ์ต่างๆที่เราเห็นณวันนี้นะคะท่านประมาณนี้ค่ะ
อืม เอ้พวกเรานี่ ฟังธรรมกันเก่งนะจับประเด็น ได้ดีแสดงว่าตั้งใจฟัง นะเออเข้าท่าอย่างนี้มันค่อยน่าเทศให้ฟังหน่อย เข้าท่าดีเออรู้จักจับประเด็น อ่าข้อไหนข้อไหนฟังเรื่องอะไรอะไรยังไง ดีแล้วล่ะถูกต้องนะ มันจะได้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของการปฏิบัติธรรมซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไปมีอีกหลายเรื่องเลย นะ มันต้องพยายามพิจารณา อยู่เสมอเลยปฏิบัติธรรมนี่คือ ไม่เผลอใจไม่ห่างใจนะ รู้อะไรมันผัสสะใจ คาถาของพ่อท่านนี่ศักดิ์สิทธิ์ใช้ได้ตลอดเวลานะแล้วมันจะทำให้ ปัญหาชีวิตจะน้อยลง จะมีความผาสุก
ครับอ่ะมีอะไรจะถามถามท่านไหมครับ เห็นเปิดหน้ากล้องอยู่ครับอนาคีเชิญครับ
เชิญเชิญ
อ่ามีอาจารย์ จะมาร่วมวิจารณ์ครับ
เอาเลย
อ่าก็ มาจ่ายค่ากันเทศครับผม อ่ามีข้างต้นตรงที่ท่านบอกว่าผมสะดุดตรงที่ว่าเออคนนักปฏิบัติธรรมเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติธรรมได้ไม่ว่าอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่วัดถ้าท่านบอกว่า
ใช่
แต่แต่ถ้ามาวัดเนี่ยมันก็จะดี
อนาคีครับโทษครับเสียงเสียงเอาโทรศัพท์ไปใก
ดังอันนี้ได้ไหม
ครับผม
เสียงเบาไปนิดนึงนะ
นักปฏิบัติธรรมเนี่ยอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ไม่ว่าอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่วัดนะครับ
อืม อ่า
แล้วทีนี้สะดุดตรงที่ว่าท่านบอกว่าเออต้องเออถ้าถ้ามาวัดนี้จะดีที่ว่าได้สัมผัสกับ นักบวชได้พูดคุยนะครับแต่แต่แต่ทีนี้ในในยุคนี้ผมก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะบางทีอยู่ที่บ้านบางทีจะได้สัมผัสนักบวชเยอะกว่าที่วัดนะเท่าที่ผมสังเกตเพราะว่ามันมีทางไลน์ทางมือถือ
อ่า อืม
ทางซูม
อืม
หรือแม้แต่ท่านเสียงเสียงตอนนี้เนี่ยก็สัมผัสพูดคุยกัน two way communication ที่ผมไปวัดปัจจุบันว่าปัจจุบันนี้มันรู้สึกว่าเราไปทำงานมากกว่า
อืม
กว่าจะได้คุยกันก็เนี่ยฟังธรรมะพ่อครูภาคค่ำอะไร
อืม
อ่ามันมันทางเดียวนะครับเออตั้งตั้งข้อสังเกตอยู่อยู่ตรงนี้
เออ อืม
อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตจุดหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่ามือถือเนี่ยเป็นวัดอีกวัดหนึ่งของเราสมัยนี้ที่เราก็ขาดไม่ได้เลยนะครับท่านครับก็เสริมประมาณนี้
เออ <laughs> อืมอืม ใช่ ทีนี้มันมันมันไม่ได้ของจริงไงนาคี นะ มันต้องอาศัยเทคโนโลยีอาศัยพวกอุปกรณ์โน่นนี่แต่ถ้าไปวัดแล้วมันเจอตัวเป็นๆเลย เจอหน้าจริงๆมันได้โอกาสได้ซักถามคุยกันเห็นหน้าเห็นอารมณ์เห็นอะไรต่ออะไรเห็นสีหน้ามันมันมันสดกว่ามันดีกว่าตรงเนี้ยนะ มันรู้แล้วแต่ว่านาคีไปมันเจอโอกาสยังไงเขากำลังทำงานกันจะมาควรชวนคุยอยู่มันคงไม่ได้ ก็มีจังหวะโอกาสเยอะแยะ ไม่ใช่ทำงานกันทั้งวันตลอดเวลาเมื่อไหร่ นะหาเวลาสนทนา เราไม่สนทนาเองอะ เห็นสมณะท่านเห็นว่าไม่เห็นมาคุยธรรมะท่านก็เลยพาชวนทำงานซะเลย <laughs> นะ คุยคุยได้สนทนาธรรมบ้างอะไรบ้างพ่อท่านก็เทศเทศก็เราได้ไปฟังสดๆเลยดีไม่ดีจะถามสดๆเลยยังจะดีกว่า นะ เราจะถามผ่านออนไลน์ผ่านเวลาพ่อท่านเทศเราก็โอ้ช้ากว่าจะตอบปัญหาเราได้กว่าจะถึง มันก็ไม่ทันใช่ไหมมันก็ข้ามวันไปแล้วอะไรเงี้ย นะแต่ถ้าอยู่ต่อหน้าเลยถามได้เดี๋ยวนั้นเลยนะเขาก็ส่งมาให้ตอบมันก็ดีกว่าเร็วกว่าไหม อ่าเพราะฉะนั้นไปวัดก็ดีดีกว่าโอกาสจะมากกว่าด้วยซ้ำไป นะ อะไรหลายๆอย่าง ถ้ามันไม่มีโอกาสเราอยู่บ้านก็มันก็อย่างที่นาคีว่า นะเดี๋ยวนี้สื่อสารมันเยอะ ก็เราก็เลือกเอาแต่ยังไงพ่อท่านบอกว่าเอาแต่ออนไลน์ มันจะไม่ใช่มรรคแปดแล้วมันจะไปกลายเป็นมรรคง่ายละ นะเข้าขี้เกียจไปวัดเลย นะ เอาแต่อยู่บ้านเอาแต่รอฟัง นะทางหน้าจออะไรอยู่อย่างเงี้ย นะ อันนี้ก็ต้อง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 ดู จังหวะดูโอกาสบ้าง มันยังไปไม่ได้อยู่บ้านก็ย้ายเหินห่างเหินก็ดีละ ไม่ว่ากัน นะ ก็แล้วแต่เหมาะสม แต่ก็อย่าห่างวัดนัก นะ มีโอกาสก็ไปบ้างไปดูแลไปอะไรกัน นะ เผื่อสมณะท่านเห็นหน้าท่านจะซักถามว่าเออเป็นไงธรรมะเจริญดีไหม มีอะไรที่เออมีอะไรท่านจะได้ อุดรูรั่วให้บ้าง นะ อยู่กันคนละที่คนละทางก็ไม่รู้กันไม่เห็นกันเท่าไหร่ อะไรประมาณนั้นเข้าใจนะนาคี
อาอาทิตย์หนึ่งทุกวันนี้ก็ไปวัด สามวันอยู่บ้านสี่วัน
เออ
ครับให้มันเฉลี่ย
<laughs> เออ เออก็ยังดีก็ยัง
เพราะถ้าอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำงานวัดไปวัดไปได้ทำงาน
เออ เออ
ช่วยได้ครับ
เอาตาม
ขอบคุณครับ
ตามโอกาส ตามโอกาสโดตามความเหมาะสมของเรากันแล้วกันนะ อ่ะทีนี้มา อ่าวิธีวัดผล การปฏิบัติธรรมแบบง่ายๆ นะ ด้วยการเพิ่มสามลดสาม เอออันนี้ก็ก็ดีเหมือนกันนะลองฟังดูว่าเรา ทำได้ไหมแค่ไหนยังไง วิธีวัดผลการปฏิบัติธรรมแบบง่ายๆนะโดยวิธีเพิ่มสามลดสาม นะ ถ้าจะปฏิบัติธรรมให้ได้ผล จะได้รับสิ่งต่อไปนี้ นะปฏิบัติธรรมให้ได้ผลเนี่ย เราจะได้รับอะไรรู้ไหมหนึ่งจะเกิดความเบิกบานในชีวิต จะรู้สึกเลยไหม ถ้าเราปฏิบัติธรรมถูกทิศถูกทางจริงๆมีสมาธิเนี่ยนะ แล้วเรารู้หลักการปฏิบัติธรรมขั้นแรกเลยคือรู้กิเลส นะ รู้กิเลสแล้วก็ลดกิเลสได้ นะพอลดกิเลสได้มันจะเกิดสภาวะยังไงเกิดผลละ จะเห็นว่าโอ้ลดกิเลสแล้วมันมีปิติมันมีความภูมิใจ นะ จะเกิดความเบิกบานในชีวิต นะ ปฏิบัติธรรมแล้วมาหดหู่ห่อเหี่ยวนี่มันผิดทางละ นะ ก็มาเรามาทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ประเสริฐของชีวิตเนี่ย มันจะต้องดีใจใช่ไหมต้องเบิกบานแจ่มใส นะ จะเกิดความเบิกบานในชีวิตเพราะได้พบเส้นทางอันประเสริฐสูงสุดของชีวิต ทุกวันนี้อาตมาภูมิใจมากที่อาตมามาอ่าน เรื่องของธรรมะเรื่องของการปฏิบัติเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยเพราะเนี่ยมันเป็นเรื่องสูงสุดของชีวิตแล้วนะ คนเรียนปริญญาเอกบางทีมันยังไม่รู้เลยเรื่องของธรรมะธรรมะอะไรเรื่องของชีวิตเรื่องของอะไร เรียนมาจนหัวจะผุจะพังแต่ไม่พาให้พ้นทุกข์อ่ะเต็มไปด้วยอวิชชา นะ อย่างนี้อาตมายังนึกเสียดายชีวิตเกิดมาโอ้เรานี่โชคดีหนักหนาแล้วนะที่ แม้จะไม่มีความรู้ทางโลกอะไรมากมาย แต่ในทางธรรมะเนี่ยพาเราพ้นทุกข์มันดีกว่ากันไหมโยมว่า นะ มันได้ประโยชน์ตัวเองได้ประโยชน์ทั้งตนทั้ง ประโยชน์ท่านเนี่ย โอ้ยมันไม่รู้จะหาอะไรที่จะมา ประเสริฐกว่านี้อีกละ มันจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วมันจะมีความเบิกบานในชีวิต มันจะรู้สึกว่าโอ้ชีวิตเรานี่คุ้มค่าเนาะ ได้มาพบธรรมะได้มาพบสิ่งที่เป็นความ เจริญของชีวิตอะไรประมาณนั้น สองเพิ่มสามนะนี่ข้อหนึ่งแล้วนะ นะข้อหนึ่ง เกิดความเบิกบานในชีวิตสอง ทำให้สติปัญญาในการดำเนินของชีวิตเนี่ยดีขึ้น สติปัญญาเราโอ้โหจะไปไกลกว้างไกลได้รู้อะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยนะเรามาเรียนธรรมะเนี่ยเพราะเป็นเรื่องของชีวิต นะ จะเกิดสติปัญญา จะพ้นจากการถูกหลอกเพราะปัญญาเราเกิดมากขึ้น ถ้าเราไม่เกิดปัญญาทางธรรมเนี่ยเราถูกหลอกทั้งชีวิตเลยโยมว่าไหม โอ้โหไอ้นั่นสวยไอ้นี่งาม ไอ้นั่นก็ดีไอ้นั่นก็ดี ถูกจูงไปกิเลสมันจูงไปเป็นทาสมันโอ้เยอะแยะ มัวเมาลุ่มหลงไปโอ้นี่คน คนประเภทที่กามราคะเยอะๆนะโดนหลอกโดนอะไรต่ออะไรหลง ไปอะไรต่ออะไร เสียเงินเสียทองเสียเวลาเวลาไปเที่ยวจีบกันอะไรกัน โอ้ทำไมเห็นแล้วมันเลอะเทอะจริงๆเลยชีวิตของคนที่ไม่มีธรรมะเนี่ยนะ มันไร้สาระไร้ ประโยชน์นะ มันจะทำให้เราเกิดรู้สึกเกิดปัญญาไม่ใช่หลงตัวเองนะมันจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าโอ้เรานี่เกิดความรู้เกิดอะไร นะหลายๆอย่างในการ มีชีวิตอยู่ ทำชีวิตให้คุ้มค่า นะ แล้วข้อข้อสามเมื่อเราได้สิ่งเหล่านี้ ได้ปัญญาได้ได้ ได้ความสุขอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะเกิดความเมตตาต่อผู้อื่น นะ จะลดความเห็นแก่ตัวอย่างนี้จะมาพยายามเนี่ย พอรู้ว่าจะต้องมาพบกลุ่มแล้วเนี่ย อาตมาต้องขยันด้วยนะไม่ใช่ว่าพบกลุ่มมันจะสนุกนักนักหนา ต้องหาธรรมะอะไรที่มันเออ ดีๆที่เหมาะสมกับญาติโยมเนี่ย มาทำให้ญาติโยมได้ฟังแล้วเกิด ปัญญาเกิดความรู้ นะ แล้วอาตมาก็จะต้องไม่เบื่อหน่ายด้วย แต่อาตมาเห็นประโยชน์อาตมาไม่เบื่อหน่ายหรอกเห็นประโยชน์เพราะอย่างน้อยเนี่ย การเทศแต่ละครั้งเนี่ยอาตมาก็ต้องเตรียมตัวการเตรียมตัวแต่ละครั้งก็ทำให้อาตมาได้ก้าวหน้านะ แล้วเจริญในธรรมไปโดยไม่รู้ตัวนะ มันทำให้เราได้ขวนขวายได้อะไรต่ออะไรเยอะอ่านหนังสือเป็นกองๆเลย นะสรุปรวบรวมเรียบเรียงมานะให้ญาติโยมได้ฟัง นะ ไอ้เป็นต้น มันก็อยากจะช่วยนะ นะโดยไม่ได้เกิดความเบื่อหน่าย จิตจะมีเมตตาอยากจะช่วยเหลือ โยมก็เออ ถ้าเห็นประโยชน์โยมก็ชวนมาเข้ากลุ่ม เทศกับโยมฟังกันไปนะตามกาลอันควรนี้เป็นต้น นะนี่คือสามเพิ่มสามลด และอะไรล่ะที่ลดลง นะ อะไรที่ลดลง นะเราจะวัดผล ได้โดยตรงคือหนึ่ง อัตตา มานะอัตตาอีโก้ของเราจะลดลง นะ ไม่อยากไป อะไรอะ มานะกับอัตตานี่มันต่างกันรู้ไหม มานะนี่มันจะไปเทียบกับคนอื่นแต่ถ้าอัตตานี่มันจะหลงตนเองมากกว่า ความหลงตน นะ เพราะฉะนั้นการที่จะมาหลงตัวหลงตนมีอีโก้เข้าใจตนเองว่าคิดว่าตัวเองสูงตัวเองดีอะไรเงี้ยมันก็จะลดลง สองจะมีความอยากได้ อยากได้โน่นอยากได้นี่อยากได้อะไรที่มันไร้สาระ ไม่เกิดประโยชน์แล้วเอามาเก็บสะสมอะไรเยอะแยะมากมาย มันก็จะลดลง นะ สาม เบียดเบียนผู้อื่นน้อยลง นะ จะไม่อยากไปเบียดเบียนใครเบียดเบียนน้ำใจใครอะไรเขา นะบางสิ่งบางอย่างเราอดได้ทนได้ อย่าไปต่อล้อต่อเถียงอย่าไปต่อปากต่อคำซะ ทุกอย่างมันจบที่เรานะเหมือนอย่างที่โยมเล่าประสบการณ์ชีวิตกันมาเนี่ย นะแล้วเสร็จแล้วมันก็เออไม่มีปัญหา นะเรื่องมันก็จบลงไม่ต่อความยาวสาวความยืดให้เสียความรู้สึก นะอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ นี่คือเพิ่มสามลดสาม นะการปฏิบัติธรรมเนี่ย เป็นเรื่องที่เราดูกันภายนอกไม่ได้นะ มันต้องดูผลจากการปฏิบัติว่าเออปฏิบัติแล้วมันได้ผลจริงไหม นะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น ดูแต่ภายนอกดูท่าทางสงบเสงี่ยมเรียบร้อยแต่ใจลึกๆเต็มไปด้วยกิเลสนะปฏิบัติธรรมไม่ถูกหลักถูกการอะไรมันก็ยังใช้ไม่ได้ นะ เดี๋ยวคราวหน้า นะถ้ามีโอกาสจะเอามา ฟังต่อในเรื่องสิบสามข้อคิดเพื่อพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น โอ้คราวนี้ เห็นอ้อยถามเรื่องการพูดนะมันไปไม่ถึงเดี๋ยวไว้คราวหน้า นะระหว่างการฟังกับการพูดเนี่ย นะโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย อันไหนสำคัญกว่า วันนี้พูดไม่ไม่จบ <laughs> หมดเวลาแต่ก่อนเนาะจะมีสิบ สิบสามข้อเลย
เอ่อ นึกถึง มงคลสามสิบแปดของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสไว้นะคะ
อืม
ก็เลยไปนึกถึงหนึ่งที่ว่าไม่คบคนพาลนะคะ
อ่า
อยากขอความ ท่านช่วย เอ่ออธิบายถึงโทษของการคบคนพาลไว้ เอ่อที่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวไว้นะคะว่าโทษของการคบคนพาลน่ะมีอย่างไรบ้างเจ้าคะ
อืมอเสวนาจะพาลานังนะ
แล้วมีความสำคัญอย่างไรท่านถึงเอาขึ้นไว้เป็นข้อที่หนึ่งนะคะท่าน
ข้อที่หนึ่งเลยเพราะว่าการคบคนพาลเนี่ยโหมันทำให้เรา ทำให้เราเนี่ย ชีวิตไขว้เขวเลยนะ นะ คนพาลเนี่ยมันจะหาเรื่องทุกข์มาให้เราเยอะแยะเลย นะ พาลพาไปหาผิดไง คบคนพาลพาลพาไปหาผิด เราไม่ได้ทำผิดแต่จะไปเจอคนพาลไปมั่วสุมกับเขาไปอยู่กับเขา นะคนพาลคนนั้นมันเกิดเป็นฆาตกรหรือเป็นอะไรตำรวจจับมันก็จับไปทั้งกลุ่มทั้งฝูงแหละเพราะมันอยู่ด้วยกันมันก็จะคิดสมรู้ร่วมคิดทำอะไรกัน แล้วทำให้ชีวิตเราเนี่ยเสียไปหมดเลยอนาคตอะไรต่ออะไร สมัยหนุ่มๆเนี่ยอาตมาก็มีเพื่อนนะเป็นพวกนักเลงเหล้านักเลงการพนัน อะไรต่ออะไรก็ผ่านมาเยอะแยะ ทำให้อาตมาเกือบเข้าคุกเข้าตารางก็หลายหนแล้วนะ นะกับการคบคนพาลเนี่ยชีวิตไม่ได้เจริญไม่ได้อะไรเลย นะ แล้วก็ไม่ได้เกิดสติปัญญาเกิด มีแต่ความบ้าบิน นะอยากเด่นอยากดังอยากโก้ไปอย่างนั้นอ่ะ เป็นที่นับถือของเพื่อนฝูง อ่าไอ้นี่มันนักเลงไว้อย่าไปนั่นก็มันไปแค่นั้นเองอ่ะแต่พวกนี้ตายง่ายแล้วตมาไป นึกทบทวนเลยเพื่อนๆมาไม่มีใครเหลือสักคนเลยไอ้พวกที่เป็น นักเลงเป็นอันธพาลอะไรพวกเนี้ย พวกนี้ตายง่ายตายเร็วนะ ชีวิตก็ไม่ได้มีความสุขอะไร นะมากมาย แค่นั้นเพราะนั้นการคบคนพาลเนี่ย แทนที่เราเกิดมาจะดีนะเพราะได้คบบัณฑิต นะ ได้คบผู้รู้อะไรต่างๆเนี่ยแต่ไปมัวคบคนพาลเนี่ยเสียอนาคต เสียเวลาชีวิต นะต้องไปหมกมุ่นกับสิ่งเหล่านั้น มันก็เห็นชัดๆอยู่แล้วคบคนพาล นะ มันก็มีแต่สิ่งเลวร้ายไม่ยากเลยนะข้อนี้พอเข้าใจไหม
ค่ะพอเข้าใจค่ะท่านพอเข้าใจค่ะ
เออ เอาประมาณนี้ก่อนเนาะ
แสดงว่าเราต้องอยู่ในคนพาลให้มากที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเอ๊ะเกิดมี
ใช่
เอ่อเราหรือเพื่อนของเราเกิดหลงเข้าไปในหมู่คนพาลแล้วจะต้องจะต้องรีบ
อืม
ยังไงคะ
อืมถ้าเพื่อนเพื่อนเราไปอยู่ในหมู่คนพาล
ถอนตัวออกมา ไป
แอบค่อยๆบอกกัน อย่าไปให้เขารู้ว่าเออเราไปไม่งั้นเดี๋ยวคนพาลจะเล่นเราเข้า นะบอกว่าอย่าไปนั่นเลยมันไม่ดีนะไปอยู่อย่างนี้ถ้าเขาฟังเราก็ดีไปถ้าเขาไม่ฟังบางทีก็ต้องปล่อย นะปล่อยตามบุญตามกรรม นะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะมันจะทำให้เราดึงเข้าไปในหมู่คนพาลคนพาลเข้าไปอีกแล้ว มันจะยิ่งยุ่ง นะไม่ใช่ใจดำหรอกแต่มันไม่ มันไงเหมือนกับ มือเราก็ไม่ค่อยแข็งแรงมือเราก็สั้น จะไปช่วยคนที่ตกเหวอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะตกเหวไปด้วย อ่ามันก็ต้องดูพอเหมาะพอควรถ้ามันพอดึงได้พอดึงไหวก็เอา ไม่ไม่ไม่มันบอกตายตัวไม่ได้นี่ต้องแล้วแต่ เราจะประมาณว่าเราพอช่วยเขาได้แค่ไหน เข้าใจนะอ่าโอเค อ่าแค่นี้นะ
วันนี้ก็
อ่ะวันนี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกๆคนนะขอให้มีความเจริญในธรรมโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ